สวัสดีมากครับ สายตรงเซียนบอลในคลิปนี้จัดอังกฤษพรีเมียร์ลีกมาให้กันแบบยาวๆกระหน่ำรัวกันเลยทีเดียว โอ้โหไล่เรียงมาตั้งแต่เบรนท์ฟอร์ดฮะ เจอกับทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเชลซีเจอกับไบรตันแอนด์ฮอฟอัลเบียนคริสตัลพาเลซเจอกับลิเวอร์พูลลีดยูไนเต็ดเจอกับทางฝั่งของบอร์นมัธ AFC ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับเบิร์นลี่ย์นะฮะนอตติงแฮมฟอเรสต์เจอกับซันเดอร์แลนด์และปิดท้ายด้วยนอตแนมฮอสเปอร์เจอกับวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์เรอร์สครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็คิกออฟกันได้เลยนะครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกครับเบรนท์ฟอร์ดเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลงทำการแข่งขันกันในเวลา 18:30 น.นะครับที่สนามเบรนท์ฟอร์ดคอมมูนิตี้สเตเดียมฮะบ้านของเบรนท์ฟอร์ดครับผลงานในตารางคะแนนของคู่นี้ แตกต่างห่างกันไม่ไกลเท่าไหร่นะครับเริ่มต้นฤดูกาลมาไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ครับโดยที่ทางฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดนี่อยู่ชิดติดโซนตกชั้นเลยอันดับที่ 17 นะครับแข่ง 5 ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 ผลต่างประตูได้เสียติดลบ 4 มีอยู่ 4 คะแนนครับในขณะที่แมนยูอยู่อันดับที่ 11 นะฮะโซนกลางของตารางคะแนนเลยครับแข่ง 5 ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ผลต่างประตูได้เสียติดลบ 2 มีอยู่ 7 คะแนนนะครับแตกต่างห่างกัน 3 แต้มฮะระหว่างคู่นี้ Head to Head 9 นัดหลังสุดที่ป้ากันโดยตรงเนี่ยเบรนท์ฟอร์ดชนะไป 2 นะฮะเสมอ 2 และแมนยูชนะไป 5 ครับถือว่าทำผลงานได้หล่อกว่าครับวัดวากันโดยตรงของ 2 ทีมนี้ครับสำหรับทางฝั่งของแมนยูนั้นล่าสุดเจอกันในปี 2025 ครับเบรนท์ฟอร์ดเอาชนะมา 4 ประตูต่อ 3 ครับในศึกฟุตบอลรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษนี่แหละฮะเรียกได้ว่าฝากแผลสดไว้ได้ในเกมสุดท้ายที่เจอกันของคู่นี้ต้องมาดูว่านัดนี้เบรนท์ฟอร์ดจะย้ำแค้นหรือว่าจะเป็นแมนยูที่จะสามารถแก้แค้นตรงคืนได้นะครับถือว่าน่าสนใจฮะกลับมาเจอกันสำหรับคู่นี้นั้นล่าสุดเบรนท์ฟอร์ดไม่ดีฮะผลงานไม่น่ารักนะครับบุกไปแพ้กับฟูลแลมมา1ประตูต่อ3นะครับพลาดเก็บ3คะแนนกลับบ้านในเกมนัดล่าสุดของพวกเขาฮะในขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถือว่าหล่อใช้ได้ครับเอาชนะทางฝั่งของเชลซีมา2ประตูต่อ1นะครับจริงๆแล้วรูปเกมไม่มีอะไรแล้วนะน่าจะเล่นสบายแล้วนะฮะแต่ว่าสุดท้ายก็ยังทำตัวเองลำบากอยู่ได้อย่างคำที่อโมริมว่านะครับในช่วงที่พวกเขาได้เปรียบเนี่ยก็ยังทำให้ตัวเองตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากได้อยู่ดีนะครับนี่แหละฮะเหมาะกับเป็นแมนยูในช่วงนี้ฮะแต่สุดท้ายยังไงก็แล้วแต่นะเก็บ3แต้มเต็มในบ้านได้เป็นผลสำเร็จนะครับถือว่าเป็นแต้มใหญ่ฮะชนะทีมใหญ่อย่างเชลซีมาได้ด้วยนะครับมาดูกันต่อในส่วนของ line up ครับเบรนท์ฟอร์ดน่าจะมาในระบบ 5-3-2 นะครับเล่นในบ้านยังแพ็คหลังถึง 5 คนเลยนะครับต้องมาดูละฮะว่าทางฝั่งของเกมรับเนี่ยจะต้านทานเกมรุกของแมนยูได้หรือเปล่าในขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนัดนี้ก็น่าจะมาในระบบ 3-4-2-1 ครับกองหน้าตัวเป้าอย่างเชสโก้นี่ยังยิงประตูไม่ได้เลย 5 นัดติดต่อกันแล้วนะรวมถึงในนามทีมชาติด้วยนะครับผลงานยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะหลายกระแสเหลือเกินบอกมาว่าเพื่อนไม่ส่งบ้างอะไรบ้างนัดนี้ต้องมาดูแล้วครับว่าเขาจะสามารถยิงประตูได้ไหมนะฮะโดยที่3ประสานร่วมงานกับเชสโก้นี่จะเป็นทางฝั่งของเอมโบโมนะฮะแล้วก็คุนย่าในเกมนัดนี้ครับโดยขยับทางฝั่งของบรูโน่เฟอร์นันส์นะครับลงไปเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์คู่กันกับอุกาเต้ฮะสำหรับความพร้อมของทีมใกล้เคียงกันครับแมนยูจะขาดคาเซมิโร่จากโทษติดใบแดงนะครับก็ถือว่าแตกต่างห่างกันไม่ไกลนะภาพใหญ่มวลรวมจะจ้องเหมือนกันไปนะครับสำหรับความพร้อมของทั้งสองทีมนี้ใกล้เคียงคู่ขี้สูสีกันครับเหมือนกันฮะ ตลาดมองมาที่คู่นี้ยกให้ทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นทีมต่อครับกดราคามาที่ครึ่งลูกฮะจบลงด้วยการที่เสมอกันใครเล่นทีมต่อไว้จ่ายเต็มเสียเต็มให้มาราคานี้ผมขอไว้วางใจทางฝั่งของทีมรองอย่างเบรนท์ฟอร์ดมากกว่านะเล่นในบ้านนะครับคิดว่าไม่น่าแพ้ฮะเกมรับแมนยูก็ยังมีเรื่องให้น่ากังวลปวดหัวอยู่เรื่อยๆอ่ะเพราะฉะนั้นไม่คิดว่าเบรนท์ฟอร์ดจะแพ้คาบ้านนะครับก็จัดโนนทีมรองไปฮะมีโอกาสได้กรี๊ดได้เฮไม่น้อยครับให้เครดิตเจ้าถิ่นฮะส่วนราคาสูงต่ำตลาดกดมาที่2ลูกครึ่งครบ3ยิงรวมกัน3ลูกเล่นสูงจะได้ครึ่งคิดว่าไม่น่ามาถึงมาไหวครับดันที่ราคาต่ำน่าจะปลอดภัยมากกว่าเชื่อว่ายิงประตูใส่กันไม่ค่อยเยอะครับคู่นี้นัวราคาต่ำไปฮะสายตรงเซียนบอลมองมาที่คู่นี้ผลงานไม่ดีด้วยกันทั้งคู่ทั้ง2ทีมนะครับนัดนี้ความแตกต่างน่าจะเป็นทางฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดฮะที่ได้เล่นในบ้านในถิ่นของตัวเองนะครับเสียงกองเชียร์ในบ้านน่าจะช่วยพวกเขาได้ในระดับหนึ่งเลยแม้ว่าผมรักแมนยูแต่เชื่อว่าเบรนท์ฟอร์ดจะไม่แพ้ในเกมนี้นะฮะฟันธงครับจบลงด้วยการที่เสมอกันไปละกันครับ1-1จัดกับราคาที่ตลาดให้มาก็โนไปที่ทีมรองครับเบรนท์ฟอร์ดน่าจะต้านอยู่เอาไหวฮะเล่นในบ้านไม่น่าจะแตกคาที่นะครับเพราะฉะนั้นจัดนัวทีมรองไปฮะพื้นที่ปลอดภัยกว้างมากกว่าชัดเจนครับ คู่ต่อมาเชลซีเจอกับไบรตันนะครับลงทำการแข่งขันกันในเวลา 21 นาฬิกาฮะที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ครับบ้านของเชลซีนั่นเองนะครับ ผลงานในตารางคะแนนของ 2 ทีมนี้เรียกได้ว่าแตกต่างห่างกันอยู่ไม่ไกลเท่าไหร่ครับอันดับนี่ห่างกันพอสมควรนะแต่ว่าคะแนนไม่ได้ไกลกันเลยนะครับเชลซีอยู่อันดับที่ 6 ครับโซนบนของตารางคะแนนนะครับแข่ง 5 ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ผลต่างประตูได้เสียบวก 5 มีอยู่ 8 คะแนนส่วนไบรตันอยู่ในโซนกลางค่อนล่างของตารางคะแนนครับอันดับที่ 14 นะฮะแข่ง 5 ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 ผลต่างประตูได้เสียติดลบ 2 มีอยู่ 5 คะแนนต่างกัน 3 แต้มครับวัดวาเปรียบเทียบกันโดยตรงระหว่าง 2 ทีมนี้ฮะ Head to Head 10 นัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันมาก่อนหน้านี้ใกล้เคียงกันเลยนะครับเชลซีนี่ชนะไปได้ 5 ครั้งครับเสมอกันไปครั้งหนึ่งและเป็นไบรตันชนะไปได้ 4 ครั้งถือว่าพอฟัดพอเหวี่ยงนะครับ Head to Head ของคู่นี้นัดล่าสุดเจอกันในปี 2025 ไบรตันชนะขาดมาเลยครับ3-0นะครับโอ้โหเชลซีนัดนี้ได้โอกาสล้างแค้นล้างตีนแล้วฮะไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่านะนัดล่าสุดเชลซีบุกไปชนะลินคอล์นมาได้2-1ครับในศึกฟุตบอลรายการ EFL ครับนะฮะหรือว่าคาราบาวคัพนั่นเองครับในขณะที่เกมนัดล่าสุดของไบรตันแอนด์ฮอฟอัลเบียนก็ไม่ขี้เรครับถือว่าโหดดุดันมากนะฮะบุกไปถล่มบาร์นสลีย์ตูดบานสมชื่อแล้วฮะ6-0ครับในรายการเดียวกันเลยนะ EFL ครับนะครับก็เก็บ3แต้มเต็มได้ทั้ง2ทีมฮะเกมนัดล่าสุดของพวกเขาถือว่าทำงานได้ดีกลับมาด้วยกันทั้งคู่ครับ line up ของเชลซีนัดนี้น่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับจะเอาเปโดนี่ 5 นัดหลังนี่ยิงไม่ได้แต่ว่ามีแอสซิสต์ด้วยนะครับต้องมาดูแล้วครับว่าเกมนัดนี้จะมีประตูมีสกอร์หรือเปล่าในขณะที่ไบรตันแอนด์ฮอฟอัลเบียนก็น่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 เช่นเดียวกันนะครับแดนนี่เวลเบกฮะนัดล่าสุดมีแอสซิสต์ด้วยนะในเกมเจอกับบาร์นสลีย์นะครับนัดนี้ต้องมาดูว่าเขาจะสามารถทำงานออกมาได้ดีมากน้อยขนาดไหนนะครับนี่ก็ไม่มีประตู 5 นัดติดเหมือนกันฮะสำหรับทางฝั่งของแดนนี่เวลเบก สภาพความพร้อมของทั้ง 2 ทีมโอ้โหนักเตะของเชลซีบาดเจ็บเพียบครับมีปัญหาเยอะกว่าชัดเจนนะเลียมดีแลบเองก็ยังไม่กลับมานะครับโคพาเมอร์เจ้าเปโดนี่ ถือว่าเป็นตัวหลักนะที่ต้องรอเช็คอาการความฟิตกันอีกทีหนึ่งนะครับถือว่ามีปัญหามากกว่าฮะยกให้เป็นข้อได้เปรียบของผู้มาเยือนอย่างไบรตันไปละกันนะครับสภาพความพร้อมของทีมดูดีกว่าเจ้าบ้านอย่างเชลซีครับยกให้ได้เปรียบไปฮะไบรตันแอนด์ฮอฟอัลเบียนในข้อมูลตรงส่วนนี้ ตลาดมองมาที่คู่นี้ยกให้เชลซีเป็นทีมต่อกดราคามาที่ครึ่งครบลูกครับทีมต่อชนะ1ลูกจะได้ครึ่งให้มาราคานี้ผมมองว่าไบรตันน่าสนใจมากกว่าฮะสภาพความพร้อมของทีมเนี่ยดูมีความพร้อมมากกว่าเพราะฉะนั้นเชื่อว่าไบรตันไม่น่าแพ้ครับกดไปที่ทีมรองก็น่าสนใจไม่น้อยฮะเน้นกระหน่ำทีมรองอย่างไบรตันแอนด์ฮอฟอัลเบียนไปครับส่วนราคาสูงต่ำตลาดกดไปที่3ลูกถ้วนยิงรวมกัน3ลูกเจ้าจ่ายตัวคืนแยกย้ายไปหลับไปนอนบ้านใครบ้านมันเกมรุกดุดันด้วยกันทั้งคู่เพราะฉะนั้นนัวไปราคาสูงครับเชื่อว่า3ประตูมีโอกาสมาถึงมาไหวและสามารถเลยไปกว่านั้นได้ด้วยนะฮะก็นัวราคาสูงไปแล้วกันครับ สายตรงเซียนบอลมองมาที่คู่นี้ ถือว่า head to head ใกล้เคียงคู่คี่สูสีกันมากครับเชลซีเล่นในบ้านก็จริงแต่ว่าสภาพความพร้อมของทีมมีปัญหาเยอะเลยนะครับเมื่อเทียบกับไบรตันก็ได้เปรียบเสียเปรียบกันคนละอย่างแล้วฮะเพราะฉะนั้นสุดท้ายขอฟันธงว่าคู่นี้จบลงด้วยการที่เสมอกันไป2-2แล้วกันฮะจัดกับราคาที่ตลาดให้มาก็โนไปที่ทีมรองอย่างไบรตันครับแม้ว่าเสมอก็ยังได้กรี๊ดได้เฮอยู่ดีซึ่งผมเชื่อว่าเขาไม่แพ้ในเกมนี้ฮะกลับบ้านแบบมีแต้มมีคะแนนนะครับเพราะฉะนั้นเน้นหนักเน้นนัวไปที่ทีมรองอย่างไบรตันแอนด์ฮอฟอัลเบียนน่าจะปลอดภัยมากกว่าครับ คู่ต่อมาคริสตัลพาเลซเจอกับทางฝั่งของลิเวอร์พูลนะครับคู่นี้ลงทำการแข่งขันกันที่สนามเซลเฮิร์สพาร์คครับบ้านของทางด้านของคริสตัลพาเลซนั่นเองครับผลงานในตารางคะแนนของคู่นี้ทำผลงานได้ดีด้วยกันทั้งคู่เลยโดยเฉพาะผู้มาเยือนอย่างลิเวอร์พูลนะครับแต่ว่าเรามาเริ่มในส่วนของคริสตัลพาเลซกันก่อนนะพาเลซนี่อยู่อันดับที่5นะครับแข่ง5ชนะ2เสมอ3ไม่แพ้ใครนะครับผลต่างประตูได้เสียบวก4มีอยู่9คะแนนฮะในขณะที่ลิเวอร์พูลอยู่อันดับที่1ของตารางพรีเมียร์ลีกในตอนนี้เลยแข่ง5ชนะรวดแม่งทั้ง5เกมให้ตายเถอะไม่มีเสมอไม่มีแพ้นะครับ2ทีมนี้เป็นเพียงแค่2ทีมในพรีเมียร์ลีกที่ยังไม่แพ้ใครนะครับต้องมาดูว่าในเกมนัดนี้สถิติจะเปลี่ยนไปหรือเปล่านะฮะลิเวอร์พูลนี่ผลต่างประตูได้เสียบวก6นะมีอยู่15คะแนนเต็มนะครับเปิดตัวมาอย่างหล่อฮะลิเวอร์พูล ในส่วนของ line up เริ่มกันที่คริสตัลพาเลซมาในระบบ 3-4-2-1 นะครับมาเตต้านั้นล่าสุดนี่ทำประตูได้ด้วยนะฮะต้องมาดูว่านัดนี้จะสามารถทำประตูได้ต่อเนื่องหรือเปล่านะครับผลงานนัดล่าสุดนี่หล่อเลยฮะในขณะที่ทางฝั่งของลิเวอร์พูลเองน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับกองหน้าตัวเป้าอย่างทางด้านอเล็กซานเดอร์อิซักนัดล่าสุดยิงประตูได้แล้วด้วยนะครับนัดนี้น่าจะได้ลงเป็นตัวจริงต่อเนื่องแล้วครับประสานงานเกมรุกกับทางฝั่งของกักโปเวียตแล้วก็ทางด้านของซาร่านะครับเกมรุกของลิเวอร์พูลนี่โหดดุดันทุกตำแหน่งเลยครับ สภาพความพร้อมของทีมคริสตัลพาเลซมีปัญหามากกว่านะฮะนักเตะบาดเจ็บเยอะกว่าครับถือว่าเป็นข้อได้เปรียบของลิเวอร์พูลไปนะแต่ว่าลิเวอร์พูลมีติดโทษใบแดงอิกิตเก้อยู่ตรงนี้นะฮะ1หนอครับโอ้ไปถอดเสื้อซะอย่างนั้นในนัดล่าสุดนะครับนัดนี้ก็เลยอดลงช่วยทีมนะครับแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ฮะสภาพความพร้อมของทีมดูจากจำนวนแล้วเนี่ยลูกทีมของอาร์เนอร์สล็อตก็ยังได้เปรียบอยู่นะครับถือว่าเป็นข้อได้เปรียบของผู้มาเยือนอย่างลิเวอร์พูลไปฮะสภาพความพร้อมของทีมดูมีความพร้อมมากกว่าฮะมีปัญหาให้แก้ไขปวดหัวน้อยกว่าเจ้าบ้านอย่างทางฝั่งของคริสตัลพาเลซชัดเจนนะครับ ตลาดมองมาที่คู่นี้ยกให้ลิเวอร์พูลเป็นทีมต่อกดราคามาที่ครึ่งลูกครับจบลงด้วยการที่เสมอกันใครเล่นทีมต่อไว้จ่ายเต็มนะครับให้มาราคานี้โนไปที่ทีมรองอย่างคริสตัลพาเลซดีกว่าครับถือว่าให้เครดิตเจ้าบ้านเจ้าถิ่นไปละกันนะฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับก็ไม่ถึงกับขี้เหร่อะไรฮะคริสตัลพาเลซเพราะฉะนั้นเล่นในบ้านน่าจะยันอยู่ต้านไหวนะครับมองว่าไม่น่าแพ้ฮะโนทีมรองไปน่าจะปลอดภัยมากกว่าส่วนราคาสูงต่ำตลาดกดมาที่2ลูกครึ่งกับ3ยิงรวมกัน3ลูกเล่นสูงได้ครึ่งผมมองว่าคู่นี้เนี่ยเกมรับไม่ธรรมดาด้วยกันทั้งคู่นะครับเพราะฉะนั้น4ประตูไม่น่ามาถึงมาไหวฮะอย่างมากก็น่าจะ3ประตูก็ดึงไปที่ราคาต่ำละกันน่าจะปลอดภัยมากกว่านะครับมองว่าไม่น่ายิงรวมกันทะลุไปถึง3ประตูครับนราคาต่ำไปฮะ สายตรงเซียนบอลมองมาที่คู่นี้ลิเวอร์พูลฟอร์มดีสุดๆครับความมั่นใจกำลังต่อเนื่องนะฮะในขณะที่คริสตัลพาเลซเองก็ยังไม่แพ้ใครในลีกเช่นเดียวกันนะครับมาเจอกันในเกมนัดนี้เชื่อว่าต้องมาดูกันในเรื่องราวของสมาธิและก็แรงกดดันแล้วครับคริสตัลพาเลซจะได้เปรียบในการเล่นในบ้านในถิ่นนะมาช่วยเสริมในส่วนของพลังแรงกายแรงใจสำหรับพวกเขานะครับฟันธงฮะคู่นี้จบลงด้วยการที่เสมอกันไปละกันครับ1-1นะฮะจัดกับราคาที่ตลาดให้มาก็โนปิตี้ทีมรองอย่างคริสตัลพาเลซครับถือว่าให้เครดิตของการเป็นเจ้าบ้านเจ้าถิ่นเจ้าภาพได้เปรียบในส่วนนี้นะครับเน้นโนทีมรองไปครับคริสตัลพาเลซน่าจะปลอดภัยมากกว่าฮะ คู่ต่อมาลีดส์ยูไนเต็ดครับเจอกับบอร์นมัธนะฮะลงทำการแข่งขันกันในเวลา 21 นาฬิกาครับผลงานในตารางคะแนนของ 2 ทีมนี้ถือว่าแตกต่างกันอยู่นิดหน่อยนะฮะห่างกันไม่ไกลครับลีดนี่อยู่อันดับที่ 12 นะแข่ง 5 ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 มีอยู่ 7 คะแนนส่วนบอร์นมัธอยู่อันดับที่ 4 นะครับแข่ง 5 ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 มีอยู่ 10 คะแนนครับแตกต่างกัน 3 แต้มระหว่าง 2 ทีมนี้ Head to Head ระหว่าง 2 ทีมนี้เคยเจอกันมาก่อนหน้านี้ทั้งหมด 6 ครั้งนะครับลีดชนะไป 4 ครั้งครับแล้วก็บอร์นมัธชนะไป 2 ครั้งภาพใหญ่มารวมลีดดูดีกว่าหน่อยนึงนะครับแต่ว่าก็ห่างกันไม่ไกลนะ นั้นล่าสุดที่เจอกันในปี 2023 นะครับบอร์นมัธชนะมา 4 ประตูต่อ 1 เลยชนะน้อยกว่าแต่ว่าเกมล่าสุดนี่ชนะแบบถล่มทลายขาดกระจุยกระจายมาด้วยนะครับ ก็น่าสนใจแล้วฮะกลับมาเจอกันในเกมนี้นั้นล่าสุดลีดทำได้ดีครับบุกไปชนะวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์สมา 3-1 นะครับในขณะที่บอร์นมัธเองเล่นในบ้านเล่นในถิ่นครับเสมอกับนิวคาสเซิลมา0-0 ได้ 1 คะแนนในบ้านของตัวเองถือว่าไม่เสียหายครับเจอกับนิวคาสเซิลนะฮะตั้นอยู่เอาไหวครับในส่วนของ line up ลีดน่าจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับคาเวิร์ดเลวินน่าจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมนัดนี้เพราะว่านัดล่าสุดนี่เจอกับวูฟยิงประตูได้ด้วยนะครับผลงานดีฮะในขณะที่บอร์นมัธน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับกองหน้าตัวเป้าอย่างอีวานเดลสันนี่ยิงนัดที่เจอกับสเปอร์มาได้ 1 ประตูนะครับหลังจากนั้นอีก 2 เกมยังยิงประตูไม่ได้ฮะต้องมาดูว่านัดนี้จะสามารถกลับมายิงประตูได้อีกหรือเปล่านะครับตัวกหวังของเขาก็น่าจะเป็นทางด้านของเซเมนโยนะฟอร์มกำลังดีเลยนะครับสภาพความพร้อมของทีมนักเตะบาดเจ็บใกล้เคียงกันยกให้เจ้าเหมือกันไปครับมองว่าไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันชัดเจนนะแตกต่างห่างกันไม่ไกลนะครับเหมือกันไปฮะในข้อมูลตรงส่วนนี้ ตลาดมองมาที่คู่นี้ยกให้บอร์นมัธ AFC เป็นทีมต่อกดราคามาที่ปปเสมอกับครึ่งนะครับจบลงด้วยการที่เสมอกันใครเล่นทีมต่อไว้จ่ายครึ่งเสียครึ่งให้มาราคานี้ผมขอมองไปที่การเป็นเจ้าภาพเจ้าบ้านของลีดยูไนเต็ดน่าสนใจมากกว่าครับเชื่อว่าพวกเขาไม่น่าแพ้นะฮะเพราะฉะนั้นนัวทีมรองไปครับพื้นที่ปลอดภัยกว้างมากกว่านะครับกระหน่ำไปที่ทีมรองฮะส่วนราคาสูงต่ำตลาดกดมาที่2ลูกครึ่งยิงรวมกัน3ลูกเล่นสูงถึงจะได้กรี๊ดได้เฮมองว่า3ประตูมีโอกาสมาถึงครับดึงไปที่ราคาสูงน่าจะปลอดภัยนะฮะน่าจะยิงประตูใส่กันเยอะครับคู่นี้เน้นหนักราคาสูงไปได้ครับ สายตรงเซียนบอลมองมาที่คู่นี้ผลงานใกล้เคียงคุกกี้สูสีกันครับแม้ว่าบอร์นมัธเองเนี่ยนัดล่าสุดจะชนะขาดลีดมานะแต่ว่า Head to Head ลีดก็ยังดูดีกว่าอยู่ดีนะครับนัดนี้มาเจอกันที่บ้านของลีดนะการเป็นเจ้าบ้านก็น่าจะช่วยเสริมพวกเขานะเพราะฉะนั้นขอฟันธงครับลีดสามารถเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์2-1ฮะจัดกับราคาที่ตลาดให้มาก็โนไปที่ทีมรองอย่างลีดยูไนเต็ดได้เลยมองว่าเล่นในบ้านพวกเขาไม่น่าแพ้ครับอย่างแย่ขอแค่เสมอก็ยังได้กรี๊ดได้เฮอยู่ดีอ่ะซึ่งผมมองว่าพวกเขาชนะได้ด้วยซ้ำในเกมนัดนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็กระหน่ำนัวไปที่ลีดยูไนเต็ดครับมีโอกาสได้กรี๊ดได้เฮมากกว่าฮะ คู่ต่อมาแมนซิตี้เจอกับเบิร์นลี่ครับลงทำการแข่งขันกันในเวลา 21 นาฬิกาที่สนามเอติฮัดสเตเดียมนะครับบ้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับผลงานในตารางคะแนนของ 2 ทีมนี้เปิดตัวมาไม่ดีด้วยกันทั้งคู่นะครับแมนซิตี้อยู่อันดับที่ 9 ครับโซนกลางตารางเลยนะฮะแข่ง 5 ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 มีอยู่ 7 คะแนนส่วนเบิร์นลี่อยู่อันดับที่ 16 นะครับแข่ง 5 ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 มีอยู่ 4 คะแนนครับต่างกัน 3 แต้มฮะระหว่าง 2 ทีมนี้ Head to Head 10 นัดหลังสุดโอ้โหชัดเจนครับชัดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วฮะแมนซิตี้ข่มยับเละเทะครับชนะรวดทั้ง 10 ครั้งที่เจอกันมาเลยล่าสุดในปี 2024 ก็ชนะขาดมา 3-1 นะครับถือว่าคมทิศแพ้ทางกันชัดเจนนะคู่นี้ล่าสุดแมนซิตี้ทำได้ดีครับบุกไปชนะทางฝั่งของฮัดเดอร์สฟิลด์มา2-0นะครับในศึกฟุตบอลรายการ EFL ครับฮะส่วนเบิร์นลี่ในเกมนัดล่าสุดของพวกเขาไม่ดีครับเล่นในบ้านแพ้กับคาร์ดิฟ2-1นะครับตกรอบคาราบาวครับเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับเบิร์นลี่ถือว่าเสียหายเลยนะครับเกมนัดล่าสุดของพวกเขาเนี่ยนะครับ line up ของแมนซิตี้มาในระบบ 4-1-4-1 ครับเออร์ลิงฮาแลนด์ฟอร์มร้อนแรงเหลือเกิน 5 นัดหลังนี่ 10 ประตูเข้าไปแล้วโอ้โห อะไรมันจะเดือดขนาดนั้นล่ะพ่อคุณส่วนทางด้านของเบิร์นลี่ในเกมนัดนี้น่าจะมาในระบบ 5-4-1 นะครับกองหน้าของพวกเขาอย่างฟอสเตอร์นัดล่าสุดมีแอสซิสต์ด้วยนะครับก็ถือว่าผลงานส่วนตัวในภาพมวลรวมก็ไม่ขี้เหร่อะไรฮะมีประตูมีแอสซิสต์ให้เห็นนะครับในช่วงหลังนี้ฮะสำหรับฟอสเตอร์ สภาพความพร้อมของทีมมีปัญหาใกล้เคียงกันเหมือกันไปนะครับแตกต่างห่างกันไม่ไกลครับมองว่าการจัดทัพจัดทีมของทั้งคู่มีปัญหาพอๆกันนะครับเหมือกันไปฮะในข้อมูลตรงส่วนนี้ ตลาดมองมาที่คู่นี้ยกให้แมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นทีมต่อครับกดราคามาที่2ลูกถ้วนให้มาราคานี้ผมก็ยังเชื่อมั่นทีมต่ออยู่ดีเล่นในบ้านนะฟอร์มกำลังโหดเลยนะครับกองหน้าเกมรุกน่าไว้วางใจเพราะฉะนั้นชนะขาดได้ครับนัวไปที่ทีมต่อไม่เสียหายครับส่วนราคาสูงต่ำตลาดกดมาที่3ลูกควบ3ลูกครึ่งยิงรวมกัน3ลูกเล่นสูงเสียครึ่ง คิดว่ามาถึงมาไหวฮะ4ประตูมาได้นะครับเพราะฉะนั้นนัวราคาสูงไปครับเกมมันแพ้ทิศแพ้ทางกันชัดเจนสำหรับคู่นี้จัดราคาสูงไปก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ สายตรงเซียนบอลมองมาที่คู่นี้แมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นต่อกว่าหลายขุมครับทั้ง head to head ทั้งฟอร์มนะผลงานนะครับเล่นในบ้านเข้าไปอีก เพราะฉะนั้นดูไม่ค่อยยากเลยนะฮะเชื่อว่าชนะได้ครับก็ฟันธงครับแมนเชสเตอร์ซิตี้สามารถชนะไปได้ด้วยสกอร์ 4 ประตูต่อ 1 จัดกับราคาที่ตลาดให้มานัวไปที่ทีมต่อได้เลยนะครับเชื่อว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะขาดได้ครับก็มาลุ้นให้ชนะขาดเยอะๆจะได้กรี๊ดได้เฮกันก็แล้วกันนะครับนัวทีมต่อไปฮะ คู่ต่อมานอตติงแฮมฟอเรสต์เจอกับซันเดอร์แลนด์นะครับ 23:30 น.ฮะที่บ้านของฟอเรสต์นะครับผลงานในตารางคะแนนนอตติงแฮมฟอเรสต์นี่อยู่อันดับที่ 15 ครับในขณะที่ซันเดอร์แลนด์อยู่อันดับที่ 7 นะครับ Head to Head ที่เคยเจอกันมาก่อนหน้านี้ก็ใกล้เคียงกันครับฟอเรสต์ชนะไป 2 ครั้งนะครับเสมอครั้งหนึ่งแล้วก็ซันเดอร์แลนด์ชนะไป 4 ครั้งฮะนัดล่าสุดนี่ฟอเรสต์จบลงด้วยการที่เสมอกับเรอัลเบติสมา 2 ประตูต่อ 2 ในยูโรปาลีกนะส่วนซันเดอร์แลนด์ในเกมนัดล่าสุดเล่นในบ้านเสมอกับแอสตันวิลล่ามา 1 ประตูต่อ 1 นะครับนัดนั้นติดโทษใบแดงด้วยนะฮะแต่ว่าสุดท้ายก็ยังเก็บแต้มเก็บคะแนนในบ้านได้เป็นผลสำเร็จครับแม้ว่าไม่ใช่ 3 คะแนนเต็มก็ตามนะครับ line up สำหรับเกมนี้ฟอเรสต์น่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับในขณะที่ซันเดอร์แลนด์น่าจะมาในระบบ 4-3-3 นะฮะสภาพความพร้อมของทีมทางฝั่งของซันเดอร์แลนด์นี่มีนักเตะบาดเจ็บเยอะกว่าเยอะนะครับถือว่าเป็นข้อได้เปรียบของเจ้าบ้านไปฮะนอตติงแฮมฟอเรสต์สภาพความพร้อมของทีมดูดีกว่าชัดเจนครับ ตลาดมองมาที่คู่นี้ยกให้นอตติงแฮมฟอเรสต์เป็นทีมต่อนะกดราคามาที่ครึ่งลูกนะครับให้มาราคานี้ก็เน้นไปที่ทีมต่อครับนอตติงแฮมฟอเรสต์เล่นในบ้านสภาพความพร้อมของทีมดูดีกว่าเชื่อว่าสามารถเก็บ3คะแนนเต็มได้ในเกมนัดนี้นะฮะเพราะฉะนั้นก็โนไปที่ทีมต่อครับนอตติงแฮมฟอเรสต์น่าไว้วางใจได้มากกว่าส่วนราคาสูงต่ำตลาดกดมาที่2ลูกครึ่งยิงรวมกัน3ลูกเล่นสูงถึงจะได้กรี๊ดได้เฮเชื่อว่ายิงประตูใส่กันไม่เยอะดันไปที่ราคาต่ำละกันนะมองว่า3ประตูไม่น่าจะไหวครับหน่วยราคาต่ำน่าจะปลอดภัยมากกว่าฮะ สายตรงเซียนบอลมองมาที่คู่นี้ใกล้เคียงคุกกี้สูสีกันครับแต่ว่าด้านนี้ให้เครดิตของนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่เล่นในบ้านแล้วก็สภาพความพร้อมของทีมที่ดูดีกว่านะครับฟันธงฮะจบลงด้วยการที่นอตติงแฮมฟอเรสต์ชนะไป1-0จัดกับราคาที่ตลาดให้มาขอพาเพื่อนๆเน้นหนักเน้นนัวที่ราคาต่ำฮะระหว่างคู่นี้น่าจะปลอดภัย safe zone มากที่สุดนะครับยิงรวมกันไม่น่าจะเกิน2ลูกฮะนัวราคาต่ำไว้น่าจะได้กรี๊ดได้เฮสุดๆครับ ปิดงบจบงานกันด้วยคู่สุดท้ายในคลิปนี้ท็อตแนมฮอตสเปอร์เจอกับวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์สนะครับลงทำการแข่งขันกันในเวลาตี 2ฮะคู่ดึกเลยครับผลงานในตารางคะแนนของ2ทีมนี้อยู่กับคนละโลกแล้วครับสเปอร์นี่อยู่อันดับที่3นะฮะในขณะที่วูฟจมท้ายอมบ๊วยอยู่ในตอนนี้ฮะอยู่ในอันดับที่20เป็นทีมเดียวที่ยังไม่มีแต้มไม่มีคะแนนเลยให้ตายเถอะแข่งมา5เกมแพ้แม่ง5เกมเลยถุยชีวิต Head to Head ของคู่นี้เจอกันมา10ครั้งหลังสุดสเปอร์ชนะ4เสมอ1แล้ววูฟชนะ5นะครับ Head to Head ไม่ขี้เรฮะเวลาเจอกับสเปอร์สำหรับวูฟนัดล่าสุดสเปอร์ชนะมา3-0นะใน EFL ครับนะฮะส่วนวูฟนี่ก็ชนะมา2-0ครับชนะเอเวอร์ตันด้วยนะฮะในศึกฟุตบอลรายการเดียวกันเลยครับ EFL ครับนะฮะถือว่าทำผลงานได้หล่อด้วยกันทั้งคู่ฮะในเกมนัดล่าสุดของพวกเขา Line up สำหรับคู่นี้สเปอร์น่าจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับ ส่วนทางฝั่งของวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์สน่าจะมาในระบบ 3-4-2-1 ครับ โดยที่สภาพความพร้อมของทั้งสองทีมทอตแนมสเปอร์มีปัญหามากกว่าเยอะเลยนะครับ ผู้เล่นบาดเจ็บเพียบครับ ถือว่าเป็นข้อได้เปรียบของวูฟไปนะ สภาพความพร้อมของทีมดูดีกว่าชัดเจนนะครับ ข้อมูลตรงส่วนนี้ทีมเยือนดูดีกว่าฮะ ยกเป็นข้อได้เปรียบของผู้มาเยือนอย่างวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์สไปครับ ตลาดมองมาที่คู่นี้ยกให้สเปอร์เป็นทีมต่อกดราคามาที่ลูกควบลูกครึ่งเลย ให้มาราคานี้โนไปที่ทีมรองครับ เชื่อว่าวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์สไม่น่าจะแพ้ขาดกระจุยกระจายฮะ สภาพความพร้อมของทีมดูดีกว่า เพราะฉะนั้นนัวทีมรองไว้ไม่เสียหาย ราคาสูงต่ำตลาดกดมาที่ 2 ลูกครึ่งครบ 3 ยิงรวมกัน 3 ลูกเล่นสูงถึงจะได้กรี๊ดได้เฮครึ่งหนึ่งนะครับ ก็ให้มาราคานี้มองว่ามาไหวนะ 3 ประตู ซื้อเกมรุกของคู่นี้นะครับนัวราคาสูงได้เลยฮะ มองว่ามีโอกาสมาถึงมาได้ครับ จัดหนักไปที่ราคาสูงครับ สายตรงเซียนบอลมองมาที่คู่นี้ท็อตแนมสเปอร์ดูดีกว่าก็จริงครับ น่าไว้วางใจได้มากกว่า แม้ว่าเล่นในบ้านนะ แต่ว่าสภาพความพร้อมของทีมแย่กว่าเยอะครับ เชื่อว่าไม่ใช่งานง่ายอย่างแน่นอนของลูกทีมโทมัสแฟรงค์นะครับหืดขึ้นคอครับ เชื่อว่าน่าจะสู้กันได้สนุกครับ ฟันธงครับ สเปอร์ชนะไป 2 ประตูต่อ 1 จัดกับราคาที่ตลาดให้มาก็โนไปที่ทีมรองอย่างวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์สนะครับ ต่อให้แพ้แต่ถ้าไม่ขาดก็ยังได้กรี๊ดได้เฮอยู่ดีพื้นที่ปลอดภัยกว้างขนาดนี้ จัดนัวทีมรองไปก็ไม่เสียหายครับกระหน่ำไปที่ทีมรองอย่างวูฟเลยครับ สายตรงเซียนบอลมองมาจากมุมบน คู่แรกหนักไปที่ทีมรองอย่างเบรนท์ฟอร์ดครับ เล่นในบ้านในถิ่นฮะ เชื่อว่าพวกเขามีแต้มมีคะแนนครับ ไม่น่าแพ้ฮะ คู่ที่ 2 มองไปที่ทีมรองอย่างไบรตันแอนด์ฮอฟอัลเบียนบุกมาเจอทีมตึงอย่างเชลซี แต่เชื่อว่าสุดท้ายก็มีแต้มกลับบ้านครับ เพราะฉะนั้นนัวทีมรองไปมองที่พื้นที่ปลอดภัยกว้างมากกว่า คู่ที่ 3 กระหน่ำไปที่ทีมรองอย่างคริสตัลพาเลซเจอกับลิเวอร์พูลก็จริงแต่ฟอร์มพวกเขาก็ไม่ธรรมดาเชื่อว่าเล่นในบ้านน่าจะต้านไหวจัดทีมรองอย่างคริสตัลพาเลซไปฮะคู่ต่อมานัวทีมรองครับลีดยูไนเต็ดเล่นในบ้านนะครับเจอกับบอร์นมัธมีโอกาสเก็บแต้มเก็บคะแนนในบ้านของตัวเองได้ขอแค่เสมอก็เป็นพอนะครับเพราะฉะนั้นนัวทีมรองอย่างลีดไปครับคู่ต่อมาหนักไปที่ทีมต่ออย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ มีโอกาสชนะขาดได้ครับเล่นในบ้านในถิ่นฟอร์มกำลังร้อนแรงเลยเจอกับเบิร์นลี่ขยี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นจัดนัวทีมต่อไปฮะมีโอกาสได้เกลียดได้เฮคู่ต่อมาหนักไปที่ราคาต่ำครับนอตติงแฮมฟอเรสต์เจอกับซันเดอร์แลนด์เชื่อว่าคู่นี้ยิงประตูใส่กันไม่เยอะครับเพราะฉะนั้นนัวราคาต่ำไว้น่าจะ safe zone ปลอดภัยมากที่สุดปิดงานด้วยคู่สุดท้ายย้ายมาดูทีมรองอย่างวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์สบุกไปเจอกับสเปอร์ครับเชื่อว่าแพ้แต่ไม่คิดว่าขาดนะครับซึ่งถ้าเกิดผลงานออกมาทรงนี้ก็ยังไม่เสียหายก็ยังได้กรี๊ดได้เฮอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่ปลอดภัยกว้างขนาดนี้ก็นัวทีมรองอย่างวูฟไปครับสรุปข้อมูลในคลิปนี้รองเบรนท์ฟอร์ดรองไบรตันแอนด์ฮอฟอัลเบียนรองคริสตัลพาเลซรองลีดยูไนเต็ดต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ราคาต่ำระหว่างนอตติงแฮมฟอเรสต์เจอกับซันเดอร์แลนด์และรองวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์สอร่อยใครต้องการข้อมูลในช่วงเวลาที่ตลาดมันนิ่งมากกว่านี้ก็ไปนัวไปเพิ่มเติมได้ฮะในชุมชนสายตรงเซียนบอลนะครับทุกตัวเลขและสถิติโกหกไม่ได้และนี่คือข้อมูลที่เราส่งออกไปในสไตล์เราสายตรงเซียนบอล